เรามาดูขนาดกันหน่อยความกว้างค่ะ รุ่นนี้คือ สิบ นิ้ว สูง แปด นิ้ว ฐาน หกจุดห้า ค่ะ น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น เรามาซิปด้านหน้าดีกว่า ตึงเป๊ะปังแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ยึดโครงลวดอะไรเลยนะพี่ และซิปเกรดพรีเมียมก็จะต้องตึงแบบนี้ ช่องนี้ใส่เพนนีนะคะพี่ขา ใส่ลงไปให้พี่ดูว่าประมาณนี้ยังโคร่งๆคล่องๆอยู่ในนี้นะคะพี่ขาไม่ได้พอดีกระเป๋าอะไรขนาดนั้น มาช่องซ่อนค่ะ มี magnet ให้ตรงนี้เมื่อกี้ช่องสองช่องแล้วนะนี่ช่องนี้ถูกใจพี่ชาว Candy Flower มาก ห้องแบบนี้ของเราสะดวกใช้มากๆด้านในอย่างนี้เลย นี่ช่องกลาง main หลักช่องกลางที่พี่ใส่ของแบบชิ้นใหญ่ๆได้จุกๆเลย แล้วหนูก็ทำช่องเล็กๆไว้พี่ ปัก power bank สมุดพาสปอร์ตเดินทางอะไรเรียบร้อยนะ แล้วเรามีช่องสำรองตรงนี้ด้วย texture ในไนลอนนะคะพี่ขาที่เราต้องสั่งทำพิเศษด้วยแล้วซับในเราหนาแบบนี้ด้วยนะกันคล่องเลยเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีซิปเท่ากับว่าตรงนี้พี่ได้ช่องเพิ่มแบบนี้นะคะแปดนิ้วนะคะที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ที่พี่ใส่กระเป๋าสตางค์ไว้โดยเฉพาะได้เลย ก็จะไม่มาล้มกับอะไร แต่ที่แน่ๆตรงนี้มีซิปไว้พี่ใส่ของอีกนะ แล้วที่ของเกี่ยวเอ่อพุงกุญแจหนูอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเวลาพี่เกี่ยวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะเก็บขอบไว้พี่เรียบร้อย สวยงามพรีเมียมซิปเบอร์เกอร์ของเราตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะ พี่ใส่ของได้เลย ตรงนี้อีกด้านหลังมีซิปอีกหนึ่งเส้นตรงนี้ พี่จะใส่เป็นหูฟังเนาะกุญแจรถ Pro Max สิบสาม นะคะพี่ขาช่องคู่ข้างค่ะพี่ขา พี่อาจจะปักกระดาษทิชชู่เปกาไอพี่ล่มปักได้ป่ะหนูอยากปักได้แบบนี้นะคะพี่ขานี่นะสองข้างเรียบร้อยสวยงาม